เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนคาปาซิเตอร์ของพัดลมนะครับผม เปลี่ยนได้ด้วยตัวเองนะครับ ตัวนี้ซื้อมาราคาก็ประมาณราคาอยู่ที่ 29 บาทครับ สั่งในแอปซีซ่อมครับผม ตัวนี้ที่ทำให้พัดลมหมุนช้าไม่มีแรง นี่นะครับพัดลมตอนนี้ว่าเรายังไม่เปลี่ยนนะครับตอนนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ
นี่แค่นึง เนี่ยครับ อาการก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่เบอร์แก่ซ้ำ เนี่ยคณะเบอร์แก่ซ้ำอย่างอยู่ขณะนี้ ไม่มีลมเลย เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันนะดูนะครับผมว่าถ้าเปลี่ยนตัวคาปาซิเตอร์นี่ไปแล้ว มันจะแรงแค่ไหนนะครับผม
เดี๋ยวมาดูผลแตกต่างกันนะครับ ตัวนี้พัดลม16 นิ้วใหญ่ กาบา 1.5 นะครับผมไมโครฟารัดนะครับ หรือว่ามากกว่านี้สักเบอร์ก็ได้ 1.8 ก็ได้ แต่แนะนำให้เป็นตรงรุ่นที่ว่าครับผม เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะครับขั้นตอนแรกให้ถอดอันนี้ออกก่อน นี่นะครับจากนั้นถอดน็อตกำลังนี่ นะครับ เดี๋ยวกันถอดอันนี้ออก นี่นะครับตัวที่เจอมาไหมที่ต้องการเปลี่ยน อันนี้เป็นตัวเขา ตัวนี้มันจะเชื่อมแล้ว เบอร์เดียวกันนะครับ
วิธีดูสายไฟก็ง่ายดูจากตัวเขานะครับ ถ้าว่ากว้างสีชมพูอยู่ทางซ้าย ก็ไปเข้าจากทางซ้ายเทียบจากตัวเขา และกว้างสีเทาถ้าอยู่ทางขวาก็อยู่ทางขวา เทียบจากตัวเขาได้เลยนะครับ เนี่ยครับวิธีการเทียบก็คือเทียบจากตัวเขาเลย ทางซ้ายเข้าซ้าย ทางขวาเข้าขวา แล้วก็ปั่นด้วยเทปปั่นสายไฟนะครับผมเพื่อป้องกันไฟรั่ว ปั่นให้หลายๆรอบนะครับ วิธีก็มีแค่นี้ครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยครับ ตัดเก็บได้เรียบร้อยนะครับผม หลังจากนั้นก็กั้นน็อตกลับไปเหมือนเดิมนะครับ
นี่นะครับตัวเขา ตัวที่ว่าเราได้เช็คตัวดึงของพัดลม นี่คือตัวไหม
นี่นะครับหลังจากเราเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทสดูจากแรกเดียวว่ามันจะแตกต่างกันมากแค่ไหนนะครับ หรือว่าไม่แตกต่างเลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม แรกเดียวเราเปิดเกียร์หนึ่งนะครับ นี่ครับความแตกต่างนะครับ นี่ครับลมแรงวืดเลยนะครับผม นี่ครับ นี่เกียร์หนึ่งนะครับ นี่เราเปิดเกียร์สอง นี่เกียร์สาม นี่นะครับออกประมาณแค่29 บาทนะครับผม นี่ถ้าว่าไปร้านก็ ประมาณ200นะครับ นี่จะมาเปลี่ยนเองแค่29 บาท กล้องใครพัดลมไม่แรงลองทำดูครับผมไม่ยากครับ ใกล้ฟองตัวเดียวนี่ครับตัวที่เราเปลี่ยนไปเมื่อกี้ คาปาซิเตอร์ พัดลมสำหรับพัดลม16 นิ้ว 1.5 ไมโครฟารัด นี่ครับตามนี้เลยครับ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็น 1.8 ก็ได้ครับ แตกต่างกันได้นิดนึงแต่ว่าก็ใช้ได้ แต่ถ้าดีก็คือใช้ อันเดิม เพราะว่าของเดิมมันเสื่อมแล้วมันเลยทำให้หมุนช้า นี่นะครับความแตกต่างนะครับผมชัดเจน ช่วงนี้หน้าร้อนประหยัดได้ก็ต้องประหยัดกันนะครับผม ถ้าส่งร้านอย่างส่งร้าน200ครับ